เอาละ โย สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้อยู่กับผม wakung ch นะ วันนี้เราจะมาตอบคำถาม Q and A กันนะฮะ เอาล่ะ ไปที่คำถามเลยดีกว่า คำถามแรกของคุณน็อต เกม เอ่อ เอ่อ เกมนิ่ง เกม อ่ะ ก็น่าฮะ เขาจะชื่ออะไรก็เรื่องของเขา เขาถามว่าเมื่อไหร่ซับจะขึ้นนั่นเหรอ ไม่รู้นะ ผมก็ไม่ใช่พระเจ้า ผมไม่สามารถอธิบายได้ว่าเมื่อไหร่ซับเขาจะขึ้นนะ เอาละคำถามต่อไป ของคุณเป๊กเกมมิ่งนะฮะ เขาถามว่ารู้จักผมไหม เอ่อ ไม่รู้จักฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล้อล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น เอาละต่อไป ของคุณ บี เอ็น เบีย บี จุด อาร์ ที วี นะฮะ เขาถามว่าอายุเท่าไหร่ ชื่ออะไร ดีใจไหมที่หกสิบซับ แล้วเขาเป็นใคร อายุเท่าไหร่เหรอ ผมอายุสิบสี่เกือบจะสิบห้า ส่วนชื่ออะไรผมก็ชื่อวาตามชื่อช่องเลยนะฮะ ดีใจไหมที่ได้หกสิบซับ ก็ ธรรมดา รู้สึกธรรมดามาก แล้วเขาเป็นใครผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะฮะ คำถามต่อไป ของคุณไทเกอร์สองสองสามสี่นะครับ เขาถามว่าเมื่อไหร่จะหนึ่งร้อยซับจากเสือ เอ่อ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ผมไม่ใช่ผู้ทำนายว่าเขาจะได้หนึ่งร้อยซับเมื่อไหร่ เอาล่ะคำถามต่อไป คุณเรนโบว์นะฮะ เขาถามว่าผมหล่อไหมน่ะเหรอ เออ ผมน่ะโคตรหล่อเลยไม่ใช่ละ คำถามต่อไป ของคุณเทมเพสซีโร่นะฮะ เขาถามว่ารู้จักเขาไหม เอ่อ ผมก็รู้จักเขานะฮะ ก็เคยทำกิจของเขาส่งอยู่ แต่ก็ไม่ได้ติดอันดับอะไร คำถามต่อไปของคุณ แบ็กนินโด เอ็กซ์ วัน นะฮะ เขาถามว่าเขาหล่อไหม อ่านมากี่ปี ชอบโลลิไหม แจกวาร์ปให้หน่อย ข้อแรกก็ไม่ ไม่เห็นหล่อเลย ไม่เคยเห็นหน้าด้วยซ้ำ อ่านมากี่ปีก็ตั้งแต่เจอเขาแหละฮะ ส่วนชอบโลลิไหม ไม่นะ แล้วก็เขาให้แจกวาร์ปให้ผม ผมไม่แจก คำถามต่อไปของคุณบูมดากอนนะฮะ เขาถามว่าอ่านชื่อช่องผมถอยหลังหน่อย ได้โอเค ดากอนบูม คุณดากอนบูม คิดว่าตัวเองโหดไหม ผมก็ว่าผมอยู่กลางๆนะฮะ ใครเทพสุดในวงการผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ส่วนเคยเห็นหน้าเขาไหม ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะฮะ คำถามต่อไปของคุณไข่เจียว แซด เอ็กซ์ นะฮะ ทำ ทำ YouTube มากี่ปีแล้ว ชื่ออะไร อายุเท่าไหร่ ทำไมถึงมาทำ Stick Fighter ทำ YouTube มาเกือบสองปีแล้วแหละฮะ แล้วผมก็ชื่อว่าอายุสี่ถึงสิบห้า ทำไมถึงมาทำ Stick Fighter คือผมไปเห็นแอปใน Play Store มานะ แล้วมันน่าสนใจดีผมก็เลยลองทำนะฮะ คำถามต่อมาของคุณทานสองนะฮะ เขาบอกให้ผมเปิดหน้าใหม่นะฮะ ใหม่ แล้วคิดว่าใช้ใช้ได้ไหม ผมว่ามันก็ได้นะฮะ แล้วแต่คนจะชอบ ส่วนอาหารที่ชอบมาม่านะฮะ แล้วก็ แล้วก็ไม่นะฮะ ไม่ไม่ คำถามต่อมาของคุณมิกนะฮะ ทำอะไรชอบทำอะไรเป็นประจำ ผมชอบนั่งทำแอนิเมชันเป็นประจำนะฮะ ทำอะไรเป็นงานอดิเรก ดู YouTube นะฮะ ชอบอาหารอะไรมากที่สุด ก็มาม่านะฮะ จะทำอะไรเป็นถ้าเกิดมีเวลาแค่หนึ่งชั่วโมงก่อนโลกจะสลาย ผมก็จะนอนฮะ ยังไงก็นอนไป ยังไงก็เดี๋ยวก็ตายอยู่ดี ผมอยู่ฝั่ง เอฟ บี ไอ ฮะ เป็นยังไงกันบ้างฮะสำหรับ คิว แอนด์ เอ ในวันนี้ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ บาย